น้อง สิพามาเบิ่งวิธีคั่วอาหารใส่กุ้งค่ะพี่น้อง ที่มีส่วนผสมก็คือที่คั่วอยู่นี่ก็คือมีห้ำอ่อนนะคะพี่น้อง ห้ำอ่อน แล้วก็หัวอาหารปลาดุกค่ะพี่น้อง หัวอาหารปลาดุก อันนี้คือลำห้ำอ่อนนะพี่น้อง แล้วก็มีใส่กับ ใส่โอวัลตินนำค่ะพี่น้อง สูตรเพิ่น กุ้งสิได้มักกินค่ะพี่น้อง สิได้มันหมานค่ะพี่น้อง คั่วใส่โอวัลตินพร้อมเพิ่นว่า คั่วให้มันหอมพี่น้อง กำลังได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง นี่คือคั่วอาหารใส่กุ้งค่ะพี่น้อง มีปลาแดกนำเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าด้วย ห้ำอ่อน ปลาร้า หัวอาหารปลาดุก แล้วก็โอวัลตินค่ะพี่น้อง หอมแล้วค่ะพี่น้อง หอมกลิ่นที่ส่วนผสมเข้าใส่กันแล้วพี่น้อง เข้ากัน ได้จังเป็นขั้นเทพเพิ่นว่า กุ้งจังมักเพิ่นว่า นี่ค่ะ หอมขนาดพี่น้องเอ้ย คนให้เข้ากันแล้วก็เอาเลยค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะพี่น้อง ช่องใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้เนาะ ก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุดใจพากินเด้อพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ค่ะ